น้องอ้ายมีหยังสิถาม
ถามหยัง
ระหว่างโจรลักช้างกับโจรลักไก่ อันใดสิโทษหนักกว่ากัน
โจรลักช้างกับโจรลักไก่
อืม
อันใดโทษหนักกว่ากัน
แม่น
โจรลักช้างล่ะเนาะ
บ่ถูก
เอาก็สิว่าบ่ถูก
ช้างมันตัวใหญ่บ่
ใหญ่กว่าล่ะเนาะ
ไก่เด้มันตัวน้อย
ตัวน้อยมันก็โทษน้อยล่ะเนาะ
อืมบัดนี้คนลักน่ะ มันใจใหญ่เด้
อืม
ช้างตัวบักใหญ่มันยังลักไปได้
อืม
บักไก่ตัวน้อยๆมันอุ้มไปง่ายเขาก็เลยให้โทษหนักกว่าโจรลักช้าง
ให้โทษโจรลักไก่หนักกว่าโจรลักช้าง
อืม
เอาย้อนหยังบัดนี้
คนลักช้างมันใจใหญ่เขาก็เลยให้โทษหน่อย คนลักไก่มันใจน้อยเขาก็เลยให้โทษหลาย คนลักช้าง มันใจใหญ่ใจเหี้ยม
อืม
เขาก็เลยยอมรับใจมันช้างตัวบักใหญ่มันยังลักไปได้ช้างตัวบักใหญ่มันยังลักไปได้
เขาก็เลยลดโทษให้มัน
เออ
ให้โจรลักไก่เป็นโทษหนัก
เออไอ้โจรลักไก่มันโจรกระจอกโจรลักไก่มันโจรกระจอก
มันแม่นอยู่บ่
เออ